สวัสดีครับ DKS Around กับผม Birdie Station นะฮะก็เทปนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของผมนะฮะที่จะมานำเสนอข่าวในวงการเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในเทปนี้นะครับมีข่าวเกมอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลยครับผม มาเริ่มที่ข่าวแรกนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเกี่ยวกับเกม Resident Evil เจ็ด ออกมามากมายนะฮะซึ่งหนึ่งในข้อมูลเด็ดที่ถูกปล่อยออกมาก็คือรายละเอียดใหม่ของ Engine เกมที่มีชื่อว่า อาร์ อี Engine นั่นเองนะฮะโดยล่าสุดนี้ได้มี User จากเว็บไซต์ NeoGAF นะครับได้ปล่อยภาพในช่วง Presentation ของทาง Capcom ประเทศญี่ปุ่นนะครับที่โชว์ศักยภาพของตัว Engine นี้อย่างเต็มที่นะฮะพร้อมกับปล่อยข้อมูลใหม่นะครับที่แปลมาจากเว็บไซต์ ไอ จี เอ็น Japan นะครับเพิ่มเติมโดยพวกเขาได้เริ่มการพัฒนาเกมในภาคนี้นะครับตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสาม นะครับหลังจากที่วางจำหน่ายเกมภาค หก ไปได้เกือบปีนะฮะแล้วก็มีการพูดถึงเกี่ยวกับการออกแบบให้เกมรองรับระบบ วี อาร์ อีกด้วยนะฮะและใน Engine ตัวนี้นะครับก็ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี Depth of Field นะฮะเพิ่มความชัดลึกของวัตถุอย่างมากนะครับเพื่อสามารถเพิ่มบรรยากาศให้กับการเล่นได้มากขึ้นนะฮะและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีข่าวลือหลุดมาอีกว่าตัวเกมจะมีอาวุธให้ใช้อย่างมากมายแน่นอนนะครับไม่ต้องหนีอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับซึ่งจะจริงตามข่าวลือที่ว่าหรือไม่นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนนะครับก็มีโอกาสที่จะถูกสืบค้นข้อมูลนะครับหรือล้วงความลับได้นะฮะล่าสุดนี้นะครับเว็บไซต์ของเหล่าแฟนเกมชื่อดังนะครับของ จี ที เอ อย่าง GTAGaming นะครับก็ได้ถูกแฮกเกอร์มือดีนะครับฉกข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้งานในเว็บและฟอรัมนี้ไปกว่า สองแสน รายด้วยกันนะครับซึ่งทางแอดมินของเว็บไซต์นะฮะไม่ได้ระบุว่าทาง user เหล่านี้นะครับถูกล้วงข้อมูลอะไรไปบ้างนะครับซึ่งขั้นร้ายแรงที่สุดนะครับอาจจะเป็นข้อมูล ไอ ดี ในเกม GTA online หรือรหัสบัตรเครดิตนะฮะโดยทางแอดมินนะครับได้กำชับและบังคับให้ user ทุกคนนะครับเปลี่ยนรหัสประจำตัวเป็นการด่วนนะฮะเพื่อป้องกันอันตรายที่จะตามมานะครับซึ่งนอกจากเว็บไซต์ GTAGaming แล้วนะครับยังมีผู้เล่นในเกม GTA online หลายคนนะครับได้ถูกแฮกเกอร์แย่ง ไอ ดี เกมเอาไปใช้งานนะครับหรือโกงเกมกันอย่างจงใจอีกด้วยนะฮะในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ใครที่ยังเล่นเกมนี้อยู่นะครับก็ขอให้สอดส่องดูแล ไอ ดี ของตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยนะฮะ ข่าวต่อไปนะครับหลังจากที่เปิดให้ผู้เล่นบนคอนโซลได้ทดสอบ Technical Test ของเกม Titanfall สอง ไปเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับและมีผู้เล่นหลายคนนะครับเข้าร่วมทดสอบเกมกันอย่างมากมายนะครับก็มีกระแสตอบรับในทางลบออกมาไม่น้อยนะครับโดยผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ชอบระบบการเล่นที่ถูกปรับจากภาคแรกนะครับทั้งการปรับแต้มเรียกหุ่นไททันนะครับที่กลายเป็นของรางวัลในการทำ kill streak มากๆแทนนะฮะการเคลื่อนไหวที่ไม่คล่องตัวเหมือนเดิมนะครับและแผนที่ของเกมที่ใหญ่เกินจำเป็นนะครับทำให้หลายๆอย่างในภาคนี้นะครับไม่สนุกอย่างที่เคยเป็นนะครับและแน่นอนว่าพอมีกระแสตอบรับออกมาอย่างนี้นะครับทาง Respawn Entertainment นะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับประกาศผ่านทางหน้าบล็อกของพวกเขานะครับและรวมไปถึงฟอรัมต่างๆนะครับว่าจะแก้ไขปรับปรุงสิ่งที่แฟนๆเรียกร้องกันเข้ามาอย่างแน่นอนนะฮะพร้อมกับเรียกร้องให้แฟนๆนะครับแนะนำสิ่งที่บกพร่องเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเกมให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับซึ่งถ้าใครรอ Titanfall สอง อยู่นะครับก็เตรียมตัวกันไว้นะครับสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับระเบิดความมันกันแน่นอนนะครับทั้งบน พี ซี และคอนโซลครับผม ข่าวสุดท้ายนะฮะ ใครที่คาดหวังว่า Final Fantasy XV ภาคล่าสุดนี้นะครับ จะเป็นเกม Open World แบบจัดเต็มตลอดทั้งเกมนั้น เมื่อได้ยินข่าวนี้ก็คงจะรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับ เพราะเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ทางเว็บไซต์ Siliconia นะฮะ ได้แปลบทความจากทางสื่อของประเทศญี่ปุ่นนะครับ เกี่ยวกับเกมการเล่นของ Final Fantasy XV นะครับ และก็พบว่าเกมการเล่นแบบ Open World นั้นจะมีเพียงแค่ครึ่งแรกของเกมเท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือครึ่งหลังเกมจะดำเนินไปเป็นเส้นตรงนะครับ และไม่ค่อยมีอะไรให้สำรวจมากเท่าช่วงแรกนะครับ แต่ก็ทดแทนด้วยเนื้อเรื่องที่น่าติดตามมากขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ทางคุณฮาจิเมะทาบาตะนะครับ เคยได้ให้สัมภาษณ์แล้วว่าตัวเกมจะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอาจจะหมายถึงเกมในช่วงแรกที่ผู้เล่นจะต้องหาทางไปด้วยตัวเองนะครับ และไปสู่เนื้อเรื่องที่เข้มข้นต่อไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครยืนยันนะครับว่าเนื้อเรื่องของเกมจะน่าติดตามขนาดไหนนะครับ แต่คาดว่าแฟนๆที่ติดตามมาตลอดนะครับ จะยังคงรอคอยกันอยู่อย่างแน่นอนนะครับ จนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนครับผม และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่บอย DKS นะครับที่มอบโอกาสดีๆ และคอยช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ และทีมงาน DKS ทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันมานะครับ แล้วเตรียมพบกับ DKS เราได้ใหม่ในเร็วๆนี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ